ที่แล้วเกือบไม่รอด อินคีดีบ็อกบวก เรเปเปอร์อินเควชั่น น่าสนใจดีนี่มา2 เม็ด มา2 เม็ด ดูดี ไม่เคยเล่น แต่เคยดูไง รอมาเป็นชั่วโมงแล้ว เฮ้ย อ๋อ
คือ
มันเริ่มแล้วแต่มันไม่ให้เห็นหลอดโอ้โหก็นึกว่าแต่อะไร
หยังคือมาโดด มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หูกัน
หน้าตารับแขก
มันไกลเลย
อ้าว
บ่ไกล
ออก ผมเคยดูเลยนะ มันต้องมีตัวอะไรออกมาด้วย แอบบี้
เงินที่ค่าเอง
ลาน่าลาน่า
ไม่ต้องบ่ฮู้
ไอตัวถังครอบหัว ไอ้นี่ชัวร์ไอตัวถังครอบหัวชัวร์
เงินอื่นเหรอ
ปกติมันไม่มีมันต้องมีตัวหลุดออกมาไม่ใช่เหรอ
แม่มาแล้ว
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
ว่าแล้วตัวเอาเขาบ่นอนตัว
ชื่ออะไรนะไอตัวขาวๆ
ตายมันสำคัญนะครับตายเนี่ย
อย่าปิดไฟ
โอ้ยมันหายากเขาบ่ค่อยซื้อ
อย่าปิดไฟเนี่ย
ผู้แล้วผู้สูงกันนะ
ปิดไฟอย่าแม่ง
ซื้อแบบบ่ขายนะ หายากคือว่าเขาไปสั่ง3,000มันเบิ่งได้
ตัวนี้คุ้นจัด คุ้นจัด
หายาก โอ้โหเขา
คุ้นจัดตัวนี้คุ้น
ไปหาใช้ก็ได้
แฟนของโอลิเวอร์หรือเปล่า
แต่ว่าไปใช้
เออ
ในบ้าน
เออ
เขามีบ่ล่ะ
พอ
ตั้งอยู่ตรงไรจ่าย
เฮ้ยนี่ไง
แต่ถ้าลูกระดับนั้นแม่มันบ่ซื้อ ถ้าเป็นรุ่นที่ไปใส่
นั่นนี่หว่า
ไม่
โอ้โห โอ้ แต่ เออ เออ
ได้
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ได้ก็เอาตัว
อ้าว ทำไมมันยังเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ติดที่
เอาหน้าเสียหน้าเสีย
นะ แต่ของหานี่ใช่
หน้าอึ้งเฉยๆ
ผมไม่มีเลยที่อ่านลงให้ที่
มันไม่เหมือนในคลิป ไม่เหมือนในคลิปเลย เอาตัวนี้
ถ้าสิครับมานี่
ทำไมหน้าตางั้นนะ
คือกันได้พอคนละพันพอคัน รถแห่งรถใหม่
ไม่หน้าตางั้นนะ
รถผู้ถ่ายกัน
อ๋อหน้าอย่างนั้นเฉยๆอ๋อ
รถผู้ถ่ายกัน
โอ้โหหน้ามัน
ขี่ไว้
โอ้ย จุด
ไม่ยัง มันน้อยทางไหน
ครู
ก็ดีนะ มันก็พัฒนาให้
คราวนี้ครูปากจัง จะรู้มานานละถ้าครูคนนี้
มันครับมัน
ชอบครูอ่ะ ชอบครูมากเลย
เบิ่งรูปปัง แตกออก
อ๋อหน้าเหมือนเดิม
รถแห่งแตก
เอาหน้าแมวตัวนั้นมาใส่ได้ไหม ครู สงสัยเขาน่าจะอัปเดตมาแล้วนะ
เอาตัว
สงสัยของเขาทำเสร็จแล้วจบ